เห็นบอกว่าคุณเนวินผู้ที่ถูกห้ามทำงานทางการเมือง5 ปี ออกมาบอกว่า จะนิรโทษออกกฎหมายนิรโทษกรรมใช่ไหมครับ
ชูธงเองเลยครับ
โอ้ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูไหมว่าเขาตั้งปมปัญหากันว่าอย่างไร
ครับ
ขณะที่มีการปิดแยกราชประสงค์เป็นที่ชุมนุมก่อเกิดเหตุเผาบ้านเผาเมืองนายกอภิสิทธิ์เสนอแผนปรองดอง5ข้อ
ข้อแรกครับ พวกเราทุกคนมีภาระหน้าที่ที่จะช่วยกันครับ ไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นถูกดึงลงมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ข้อที่2ของกระบวนการของการปรองดองนั้น ผมถือว่าเป็นหัวใจของสิ่งที่มีการพูดกันในขณะนี้ว่าจะเป็นการปฏิรูปประเทศ องค์ประกอบที่3ครับ สื่อต้องมีสิทธิเสรีภาพ แต่ต้องเป็นสิทธิเสรีภาพที่มีกลไกที่เป็นอิสระ เข้ามาดูแลกำกับอย่างแท้จริงว่า องค์ประกอบที่4ทุกเหตุการณ์ครับ จำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อที่จะได้ชำระสะสางให้เกิดความชัดเจนต่อ สาเหตุและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์เหล่านั้น องค์ประกอบสุดท้ายของการปรองดองครับ ข้อที่5ถึงความไม่เป็นธรรมในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับกติกาเช่นรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับกฎหมายบางฉบับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการริดรอนหรือการตัดหรือการเพิกถอนสิทธิของผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการเมือง ถึงเวลาแล้วเช่นเดียวกันครับที่เราจะต้องนำสิ่งเหล่านี้ มาวาง เพื่อให้มีกลไกในการที่จะ ระดมความคิดเห็นของทุกฝ่ายเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้น
แต่แกนนำเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยมีเงื่อนไขต่อรองไปเรื่อยๆในที่สุดเกิดเหตุเผาบ้านเผาเมืองมีคนบาดเจ็บล้มตายกว่า 90 คนหลังจากที่กระบวนการยุติธรรมของประเทศเริ่มทำงานได้มีการจับกุมแกนนำศาลยุติธรรมไม่ให้ประกันตัวง่ายๆการเลือกตั้งสกสขที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยของคนเสื้อแดงพ่ายแพ้ราบคาบ พรรคเพื่อไทยเลือดไหลไม่หยุดสสย้ายออกจากพรรคเกิดเหตุวินาศกรรมวางระเบิดยิง M79 หวังให้รัฐบาลหวาดกลัวขาดความน่าเชื่อถือ หลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยเสนอแนวคิดเรื่องการปรองดอง 5 ข้อให้สอดคล้องกับรัฐบาลปมปัญหามีอยู่ว่าการปรองดองจะเกิดขึ้นได้อย่างไร บทบาทของแต่ละภาคส่วนในสังคมควรทำอย่างไรให้เกิดการปรองดองได้
อาจารย์ครับในหลักการเนี่ยไอ้การปรองดองเนี่ยมันจะมีได้อย่างไรครับ
เท่าที่ผมสำรวจตรวจสอบอยู่
ครับ
มีคนพูดกันมันมีอยู่3ทางด้วยกัน
ครับ
ที่จะมีการปรองดองกันได้ อาจารย์ลองฟังดูแล้วอาจารย์คิดว่าอะไรเนี่ยมันน่าจะดีที่สุด
อืม
ทางที่หนึ่งก็คือว่า เรากลบเกลื่อนปัญหาที่มันเกิดขึ้นในอดีต
อืม
ลืมกันเสีย
อ๋อ
เหมือนกับนักเรียนตีกัน เราก็บอกว่ามึงตีกันเหนื่อยแล้วใช่ไหมตกลงถ้าตีกันเหนื่อยแล้วเราเลิกตีกันก็แล้วกันลืมกันไปจับมือกันก็แล้วกัน
อ๋อเลิกกันไป
แล้วก็ให้จับมือกัน
อ้าว
ถ่ายทีวีเหมือนเด็กจับมือกัน
อ๋อ
มันก็หยุดปลองดองได้ชั่วคราว
อ๋อ
แล้ววันหนึ่ง มันก็ลุกขึ้นมาตีกันใหม่ใช่ไหม อันนั้นก็เป็นการปลองดองแบบที่หนึ่งที่มีคนเขาชอบพูดกัน
มันไม่ได้ถาวรจริงจีรังยั่งยืนอะไร
ก็ทำนองนั้น
ครับ
แบบที่สองก็คือว่า เมื่อเองกับข้าขัดแย้งกัน เรา มาจัดสรรผลประโยชน์ใหม่แบ่งประโยชน์ให้ลงตัวเอาไอ้คนที่ขัดแย้งกันนั่นน่ะได้ประโยชน์เสียทั้งคู่ก็แล้วกัน
อ๋ออำนาจไม่ลงตัวผลประโยชน์
ไม่ลงตัว
อ๋อ
ก็มาทำซะให้ผลประโยชน์มันลงตัว ร่วมกันหาประโยชน์กินบ้านกินเมืองกันเลยก็แล้วกัน
เกียร์เสีย
เกี้ยเสียกัน
อ๋ออ๋อ
ยกตัวอย่างเช่น เรามารวมกันไปข่มขืนผู้หญิงด้วยกัน
ฮะ
อย่างเงี้ย
เออ
เรียกว่า
เพราะแย่งกันจีบอยู่
ไปโทรมหญิงไปข่มขืนเอากันซะทั้งคู่เลยก็เลยเกิดการปลองดองกันเพื่อ หาประโยชน์
อ๋อ
หรือถ้าเราขัดแย้งกันเรามาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติกันซะเลยไหมล่ะ
อ๋อที่มีข่าวแหลมๆออกมาเนี่ยนะ
นั่นก็เป็นแบบที่สองเกี้ยเสียหาประโยชน์ร่วมกัน
อืม ครับ
แบบที่สามก็คือว่า ถ้ามันเกิดความขัดแย้ง
ครับ
มันต้องค้นหาความจริงว่ามันแย้งเพราะอะไร
ครับ
มันมี การปะทะกันใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิดหาว่าใครเป็นคนทำอะไรอย่างไร
อ๋อ
ทำแล้ว ผิดกฎหมายหรือไม่ถ้าคนทำแล้วผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายบ้านเมือง
ครับ
หลังจากที่คนที่กระทำความผิดถูกดำเนินการตามกฎหมายบ้านเมืองเกิดความสำนึกผิด
อ๋อ
ว่าเราเนี่ยผิดไปแล้วที่เราทำ อย่างนั้นเนี่ยสังคมจึงย้อนกลับมาบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เขาก็สำนึกแล้ว คนที่ได้รับความเสียหายจากการถูกเผาถูกทำร้าย หรือถูกทำให้ตายญาติพี่น้องก็จะมารู้สึกว่าไหนๆมันก็เกิดไปแล้ว เขาก็สำนึกแล้วเรามาช่วยกันให้อภัยดีไหม
อ๋อ
ถ้าจะออก กฎหมายอภัยโทษในตอนนั้นหรือจะนิรโทษกรรมหรือจะอะไรในตอนนั้นเมื่อเขาได้สำนึกผิดแล้วเขารับโทษแล้ว อย่างนี้ก็จึงเกิดขึ้นได้ และการปรองดองมันก็จะเกิดขึ้นและจะเดินอย่างยั่งยืน
อ๋อซึ่งอาจารย์พูดว่าจะต้องเป็นการตามล่าหาความจริงให้ปรากฏก่อน
ถูกต้อง
พออาจารย์พูดอย่างนี้ทำให้ผมนึกถึงกระบวนการพิจารณาคดีในศาลที่เขามีการเจรจาตกลงกันได้ แปลว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ต้องมีการยอมรับว่าตัวเองเนี่ยได้กระทำความผิด
ถูกต้อง
และอีกฝ่ายหนึ่งก็โอ้เมื่อคุณสำนึกผิดยอมรับในการกระทำความผิดอีกฝ่ายหนึ่งก็ให้อภัยกัน
ครับ
แล้วก็จับไม้จับมือไปด้วยกันได้ด้วยสันติสุขจริงๆแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าฉันก็ไม่ผิดแกก็ไม่ผิดแกก็ไม่ผิดฉันก็ไม่ผิดแล้วบอกจับมือกัน
ถูกต้องครับ
มันก็อาจจะได้ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วมันก็เกิดขึ้นอีก
หรือฝ่ายหนึ่งบอกฉันทำอะไรไม่เคยผิดเลย มีแต่เองที่มาทำรัฐประหารไล่กูออกไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นกูจะยึดวันรัฐประหาร19 กันยามาทวงคืนบ้านเมือง มองแต่คนอื่นผิดหมดกูถูกคนเดียวอย่างนี้มันปรองดองได้ไหม
ยากมากเลยนะครับอาจารย์
เพราะไม่สำนึกใช่ไหม
ถูกต้องครับอาจารย์และที่สำคัญที่สุด ถ้าเราออกกฎหมายนิรโทษกรรม มันจะเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของกฎหมาย เพราะอะไรครับถ้ามี การนิรโทษกรรมเนี่ยผมถามอาจารย์จริงๆเนี่ยแล้วเราจะมีกฎหมายไปทำไม
เออจริงนะ
เพราะทำความผิด ก็นิรโทษ พอกระทำความผิดเผาบ้านเผาเมืองทำร้ายสารพัดทุกที่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการสารกงสารกลาง แล้วก็บอกเรานิรโทษกรรม มีกฎหมายไปหาอะไรครับอาจารย์ครับ
ที่ชาวบ้านตัวเล็กๆน้อยๆทำอะไรความผิดไม่เห็นนิรโทษ
ใช่
แต่คนไหนมีพวกมาก
มีเงินมีอำนาจให้มันปั่นมันป่วนเสร็จแล้วก็บอก นิรโทษ เฮ้ยมันมีความเป็นธรรมไหมมันมีมาตรฐานไหมหรือคนรวยคนมีเงินใช้มาตรฐานนิรโทษคนยากคนจน ไม่มีการนิรโทษ